สุขสบายดีท่านผู้ชมบ่ พบพ้อกับช่องชะนีป่าคือเก่า พายายมาหาหมอ เดี๋ยวเฮายังบ่ได้ใส่ผ้าปิดปาก ยายเอาเงินมาให้เฮานี่ ยายเพิ่นกำลังสิบอกอาการหมอท่านผู้ชม ยายหมอกเนาะ ยายหมอกมาหาหมอ มาหาคลินิก บ่แม่นโฮงหมอ คลินิกเพิ่น เพิ่นเจ็บในท้อง
ชื่อแม่หยัง บ่จื่อ บ่
มันนะบ่
เจ็บในท้องบ่
ยายังน่ะร้อย โอ้ น้องนัดซื้อยาให้น้องอเนย อเนยเป็นตุ่ม น้องอเนยเป็นตุ่มคัน มาหาท่านหมอเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นยังบ่อยู่ เพิ่นวัดความดันอยู่ตอนนี้เนาะ ยายเข้าในยาย ตอนนี้กำลังนั่งรอ นั่งรอยาย ยายเพิ่นกำลังเข้าห้องตรวจท่านผู้ชม เพราะว่าลาวน่ะ ก่อนเฮาสิพามาหาหมอนะ ลาวแบบว่าบ่มีลูกมีเต้าหั้นนะท่านผู้ชม อยู่แบบลูกผัวก็บ่มี เฮาก็เลยพาลาวมาหาหมอ ที่จริงน่ะลาวก็เป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละ แม่ใหญ่หมอกนะ ผัวลาวก็บ่มี ลูกลาวก็บ่มี มีแต่เอื้อยน้อง เฮาก็เป็นในนามหลานเนาะ เฮาก็เป็นลูกอันของน้อง น้องลาว คือว่าพ่อใหญ่จ่อยนี่เป็นพี่น้องเขาเจ้าหั้นนะท่านผู้ชม ลาวก็เป็นเอื้อยประมาณนี้ ก็เลยว่าเป็นป้า เพราะว่าลูกผัวลาวบ่มี เฮาก็เลยพาลาวมาหาหมอ ที่จริงน่ะลาวก็เป็น ลาวเจ็บในท้องบ่แม่นจักเดือนหนึ่งแล้วบ่เนาะน้องนัด แต่ว่าแบบลาวก็แบบบ่มีไผพามานะท่านผู้ชม มื้อนี้ลาวก็เลยมาหา ลาวมาหาว่าให้เฮานะพาลาวมาหาหมอแหน่ประมาณนี้เนาะ เฮาก็เลยบุกเลยกับน้องนัด บุกพาลาวมาหาหมอ เพื่อสิ โอ้ย เพื่อทาง เพื่อเฮาสิได้มาฮอดอันโฮงหมอท่านผู้ชม ผู้ป่วยเกือบสิเป็นลม <laughs> หนทาง โอ้ย มีแต่ขุมแต่บ่อ แต่อีหยังอีหยาท่านผู้ชมเอ้ย ตอนนี้ก็จักลาวสิเป็นอาการเป็นแบบใดเนาะ ก็รอเบิ่งรอชมนำกันเด้อ น้องนัดก็นั่งรอทางหลัง
นั่งรอก่อนเนาะ ถ้าเบิ่งผลตรวจเนาะ
โดยว่าสิเป็นแบบใดเนาะ แมงไม้ตอมตา
อันนี้เราที่นี่อยู่แกงกอกเลยพี่น้อง
คลินิกอยู่แก่งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตท่านผู้ชม เฮากับเวลามาหาหมอก็สิมาแต่ คลินิกเพิ่นนั่นแหละตลอดเลย ตอนพาแม่ใหญ่จืดมาตอนนั้นก็มานี่เนาะ พาแม่น้องแก้มบุ๋มมาก็มานี่ หมอเพิ่นนี่แหละ เพิ่นสิเป็นคลินิกอยู่ในเฮือนในบ้าน รอบๆก็สะอาดสะอ้างท่านผู้ชม มาเพิ่นก็ให้ถอดเกิบกันมา
สวัสดีพี่น้องเลย
เป็นอะไรยายออก
หมอมา
มา
มาล่ะ
ตรวจ
เรียบร้อยแล้ว
ออกมาเลย เพิ่นว่าบ่ได้มีอิหยังใส่ก็ดีตับก็ดีเพิ่นว่า มันเป็นน้ำลำใสแก่
ลำไส้แก่แนวใด
จักแล้ว
อาหารบ่ย่อยบ่หรือแนวใด
มัน
หรือว่าลำไส้อักเสบ
เป็นสิบ่อยากย่อยบ่รู้ว่าแนวใดแหละ
ไปกินหมูกระทะมื้อใดนี่ก็ย่อยยากเด้อ
เป็นลำไส้แก่พุ่นน่ะบ่
เป็นกระเพาะ
เอ
กระเพาะลำไส้แก่
อ ยายกินข้าวบ่ตรงเวลาบ่จัก
บางครั้งก็เพื่อมาหากินกับบางครั้งก็เพลยังมาฮอด
อืม
เอามากิน
ยายเจ็บมานี่เฮิงแล้วบ่
3-4 วันเลย
3-4 วัน เออ
หาหมอ
อืม
เป็นยา
โอ้กระเพาะบ่
กระเพาะลำไส้บ่ทันหมอ
ลำไส้ โอ้กระเพาะลำไส้ใหญ่ยาย เจ้าต้อง กินข้าวให้ตรงเวลา บ่แม่นสิตอนเช้าบ่กินไปกินเที่ยงกินบ่ายเนี่ยมันก็เจ็บเลยมันสะสมตลอดเนาะข้างหนึ่งน่ะบ่เป็นหยังแต่ว่าเฮิงไปมันก็สะสมไว้หั้นเด้
แม่นสะสมหลายเทื่อ
ตอนนั้นเราก็พายายมาหาหมอก็เป็นกระเพาะลำไส้ เจ้าจำได้บ่ตอนเราพามาน่ะกินยาแล้วก็เซา เซาระยะห่างมาก็หลายเดือนเติบเนาะ ก็มาเป็นอีก ยายไปหาเห็ดจนลืมกินข้าวบ่ เงินเฮ็ดจนบ่อยากพอหาหมอท่านผู้ชม ไปหาเห็ดมาพอได้ปัวตัวเองโอ้ยยายเอ้ยโพดโพละเจ้า
จักสิพอบ่พอแหละ
จักสิพ่อหมอบ่พอ อ่ะไปรับยา ยายเพิ่นกำลังไปรับยา อืม เพิ่นประทานละร้อยมาฮอดพี่ละ คืออยู่เฮือนก็คือว่าเห็นอยู่นะ เห็นในทางลงคันไดนั่นน่ะ เอ้า ก็เห็นอยู่ได้เลย ยายพออยู่บ่ คันบ่พอก็เลี้ยวมาทางนี้แหน่เด้อก็สิซื้อน้ำเกลือว่าซั่น
สำลีมีเลยบ่หรือว่าอะไรเลือกสำลีแผ่นมีอยู่ เอาแต่นี่ก็ได้
แผน40,000
มันมียาฆ่าเชื้อนะเห็นบ่
ตัวนี้คือก่อนอาหาร
ยาอำปีก็มี
ก่อนอาหาร
โอ้เออยายอย่าลืมกินก่อนอาหารเด้อ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็แม่
อืม
ตัว
อืม
เดียว แต่ว่าให้เวลาเท่ากัน
อืม
ตัวได้ก็คือก่อนอาหาร
น่ะ
ความจำบ่อยากดีพี่น้อง
<laughs> ยาย นั่นแหละกินข้าวบ่ตรงเวลา
เอาออกมาเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้
ไปหากลับเมื่อ หากลับมาฮอดเฮือนฮอดซานท่านผู้ชม ป้ายายเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ด
บ่วงน้ำน้ำโกะ
วงน้ำน้ำเกาะ นี่ใส่นอกอาเนยน่ะ
สบายดีพี่น้อง
สิเป็นตุ่มเป็นแผลน่ะลูก
เอาไปลุงบอกลูก
ซื้อยามาทาแล้ว
ทาแล้วเขาทา
เอ อ
นี่ขาอันนี้แข็ง
เนี่ยท่านผู้ชมนางเป็นตุ่มคันบ่ลูก
แล้วมันลามไปเลยมันคัน
ทา
บัดดีไปลุงนะ บัดดีไปนะ
ซื้อยามาให้เพิ่น
บัดดีแล้วพี่น้องป้อนข้าวเอาเลย
ไอ้ยางอันนั้นคือเอานอนนอนนั่นน่ะ
สบายดีพี่น้อง
เออเพิ่นมากบ่นั่นน่ะ
เออนี่
แม่แม่แม่ มักข้าวเหนียงนะนี่แม่ นี่
อืม
เออมักจะเคาะจะแข้งละข้าวเหนียงแบบนี้บ่
อืม
คนเฮา ต้องหมักแห้งด้วย
เห็ดแห้งๆกับเงียบได้
<laughs>
เห็ดแห้งๆเห็ดตึ๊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 ดนั่นนี่ก็เงียบได้เห็นบ่มือก่อน ตึ๊ด
นี่จืดพากันนั่งอยู่ท่านผู้ชม นั่งอยู่เตียงงามแรง ว้าวนั่นว้าวนี่
คำเลยว่าจะไปเสียหยาก็ได้คำเลย
โอ้ย มันสิ5 โมงแล้วยายไม่ต้องไป
เมื่อยเมื่อยแต่ว่านนี่เลย โอ้ย
เพิ่นเมื่อยแต่ว่านเนี่ยท่านผู้ชมเมื่อวานเพิ่นไปเฮ็ดอยู่เบิดมื้อ
นอนก็นอนทำตายเลย เมื่อคืนนั้นลง
จักสำตายบ่สำตายยายตื่นจักโมง8 โมงเนาะ
อืม
เฮาลงวัดเห็นยายตื่น
เก้าเขานี่ลง
ยายแบบว่าเพลียแฮงท่านผู้ชม ยังเนย เนยพออีกแล้วไปใส่ โอ้พ่อเมื่อส่งไอ้บุ๋ม ไอ้บุ๋มเพิ่นเมื่อบ้าน ท่านผู้ชมหากมาฮอดเฮือนฮอดซานท่านผู้ชมเอ้ย
อันหนึ่งพ่อใหญ่จะเอาขึ้นไหว้ทางเฮือนว้าอย่าเอาขึ้นไปมาไหว้ตารางดีบ่ ไปไหว้ได้
<laughs> แม่ใหญ่จืดเพิ่นได้เต้ามาใหม่ท่านผู้ชมแม่น้องอนุแม่น้องแกบุมบ่ซื้อมาวันนี่
น้องนัด
น้องนัดซื้อมาวันนี่แม่ใหญ่จืดสิเอาขึ้นไปไว้อยู่เทิงเฮือนทั้งผูก ไปสิได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำยายพวกว่ายังกับโพดโพ หน่วยหนึ่งเท่าไรนะเฮ้ยตัวซื้อนะ
50,000ก็100 บาท
50,000
แม่น
คือ100 บาทท่านผู้ชมหน่วยละ100
ขี่ไปเลย
แต่
แสนทางไหนก็แสนแหละ
ไปขี่เต่า
บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมเอ้ย เพราะว่าหากมาแต่จากพายายหมอออกไปหาหมอเนาะ หากมาหอเทือนหอซาน อู้ยหนทางบ่อยากว่าเลยท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่หลุมแต่บ่อจะอีหยังเฮาเป็นคนขับรถเองเนาะ ก็เลยมาหอเทือนหอซานแล้วเฮาส่งเรามาเรียบร้อยเฮาก็เลยมานั่งอยู่เฮือน เพราะว่าเราเป็น โรคกระเพาะลำไส้ใหญ่ท่านผู้ชมเอ้ยหาเห็ดปวกหลาย หาเห็ดปวกแล้วกินข้าวบ่ตรงเวลายายจืดเด้อแต่หาเห็ดปวกนั่นกินข้าวบ่ตรงเวลานะยาย อิหยังอะนะ
ยังอัน
มาประตูนะบัด
โอ้เราเห็นมาหา
กินข้าวบ่ตรงเวลาเพิ่นก็เลยเป็นกระเพาะอาหารท่านผู้ชม
เอาเขาต้องเรียนเลยใช่หรอ
ประตูทางเขาบันไดอันนี้
โอ้
มาลูกมา
ตกใจเด้คิดว่าเบียดกัน
สนี่กะ
มาลูกมา
โธ่
ผิดพลาดประการใดสนีก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
หืม
แม่น้องแก้มบุ๋มกะเนียงลานมาสั่นท่านผู้ชมเนียงอยู่ฮะ
อย่างลานแต่ว่าแม่เพิ่นป้อนข้าวเนาะ
น้องอันนี้เล่นยังนะ ฮะ เล่นยังลูก
สวัสดีจ้า
โอชิชาโอ้ ทายาให้หาทายาให้ลองเบิ่งเด้อ
ท่าแล้ว
เถื่อถือกระเซ้า
เอาน้ำลูกป้อนนะ เอาน้ำเย็นมาให้ได้
แม่น
มาลูก
แม่นไป
เตรียมนอนกับข้าผักเนาะ มาติ้งแบบนี้เลย
คลิปนี้สนีก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อท่านผู้ชมพบกันคลิปต่อไปเนาะ กล่าวคำว่าสบายดี น้องก็นอนอ่างล่าง
หายแล้วทำไมเห็ดนั่นคันโอบแบบจะคล้ายๆแบบว่าลิงมือนี่นะ เนาะ